มิวเคยทำจมูกมาแล้วรอบนึงค่ะ แล้วก็คือจมูกแท่งเก่านะคะ คือทู่แล้วก็แกนสั้นมากค่ะ ทำให้จมูกเหมือนหมูเลยนะคะ รูจมูกเนี่ยคือกว้างมากค่ะ
I'm so fucking cute, bitch. I'm so fucking
ก็วันนี้นะคะมิวมาแก้จมูกที่วินเซนต์นะคะ เพราะว่ามิวมีปัญหาตรงปลายจมูกค่ะ มันเป็นรอยค่ะ แบบไม่เนียนเห็นไหม อีกอย่างนะคะ รู้สึกว่ามันสั้นไปอะค่ะ อยากได้แบบให้พุ่งกว่านี้ แล้วก็ถ้าโด่งกว่านี้อีกนิดนึงก็โอเคค่ะ แล้วมิวเห็นเพื่อนมาทำที่นี่นะคะ ก็เลยมาตามคำแนะนำของเพื่อนค่ะ แล้วก็จมูกเพื่อนคือปังมาก นี่ก็เลยแบบอยากปังเหมือนเพื่อนนะคะ ก็เลยมาที่วินเซนต์คลินิกค่ะ
Chill, mental L I T, keep it ill psyche. Hotter than wasabi, ah, too spicy. Drop a P I C, now I'm
สวัสดีค่ะทุกคนมิวสิกนะคะ ตอนนี้นะคะจมูกของมิวก็ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ
I'm so fucking cute.
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน บอกเลยนะคะว่าอันนี้คือเคสแก้นะคะ เพราะว่าก็แกนสั้นมากค่ะ ทำให้จมูกเหมือนหมูเลยนะคะ รูจมูกเนี่ยคือกว้างมากค่ะ
Face ain't got no filler.
ก็เลย search หานะคะว่าที่แก้จมูก
Pussy on the floor, stay wet like a river.
ที่ไหนเก่งๆบ้างค่ะ
Baby gon' shine like glitter.
ก็เลยมาเจอที่วินเซนต์คลินิกค่ะทุกคน
Looking at the baddest of them all in the mirror. Now every bitch on the
บอกเลยนะ คะประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ไปปรึกษาคุณหมอเลยค่ะ คือคุณหมอใจดีมากนะคะ แล้วก็พี่ๆที่คลินิกเนี่ยดูแลมิวดีมากๆเลยค่ะ จมูกทู่ในตอนนั้นกลายเป็นพุ่งในตอนนี้ค่ะ ใครนะคะที่สนใจอยากแก้จมูกหรือว่าอยากจะมีจมูกสวยๆพุ่งๆแบบมิวนะคะ มาได้ที่วินเซนต์คลินิกเลยค่ะ
Attitude abusive, but I'm so fucking cute.